อุ่นแด้ปวดมากเลยลูก
Un. Så.
โอ้ย อุ่น
Mm.
ทิตา
Oj.
โอ้ย
Dottern.
รอเลือดออกมากเลยลูก
Och dottern.
ออกกูที่ด็อกเตอร์เหรอ
Mm.
โอ้ย
Dotter.
โอ้ย
Så.
โซ
Nene bussen
อ๋ออ๋อ
Mamma on.
หนูไปแม่ใต้ไปเหยียบอันของเล่นเล็กน้อยเมื่อคืนนี่พี่น้องโทษเด้อจ้ะโอ้ยปุ่นน่ะนิ้วนิ้วโป้นี่ของเล่นคมเนาะก็เป็นพลาสติกแหละแต่มันน่ะคมไปเหยียบตรงนี้ล่ะ
Titta. Mamma on. Så.
ฟวดมาพี่โอ้ยลูก
On.
เออเดยวเวลี่อุ่นมามาต้องทบดก่อน
What happened, Mama? Stop, Mama. And Stop,
เก้า
Stop เหรอทำไมหนูไม่ให้มามาถอดออกแล้วลูก
Mama. No. Tack,
โอ้ยเจ็บ
Okay.
Yeah.
So.
Mamma måste ta bort den นะลูก
No, it's very on.
ทำไมอ่ะ Varför får inte mamma ta bort då?
Mama on.
เนี่ย mamma ont เหรอ แม่เจ็บมาสันนี่นะ
Mama. No, but bus driver.
หนูไม่ให้ mamma ta bort เหรอ
Truck driver. Mm.
อ๋อ Varför inte? Mamma ont เหรอ
Mm. So.
โอ้ so โอเคอ๋อต้องปิดไว้ โอเค สงสัยเด็กน้อยยานเลือดสิโทษด้วยพี่น้องเขาลึกอยู่เด้นี่เนาะป๊าดขนาดของเล่นเด็กน้อยได้นี่
Mama.
เป็นของเล่นพลาสติกแต่เป็นของเล่นพลาสติกแบบแข็งอ่ะพี่น้อง โอ้ยไม่ตายเหยียบ เดี๋ยวจะทำความสะอาดแผลเนาะพี่น้องค่ะ โอ้ย ขอโทษด้วยจ้ะพี่น้อง ปวดปวดนิ้วปวดเท้าย่ามเดิน <laughs> พี่น้องค่ะสำนีก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ โทษเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย ตายมีแผลตรงนิ้วโป้นี่เนาะ เหยียบของเล่นเล็กน้อย เพียยาวนี่ประมาณสองเส้นนี่เนาะเดี๋ยวก็ล่างอันนั้นเรียบร้อยแล้ว
What happened, Mama? What happened?
เดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์ใส่ก่อนอ้าแสบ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 มื้ออื่นสิลองโทรไปอนามัยเบิ่ง
What is this, Mama? Huh?
ว่าเขาสิว่าจั่งใดเพื่อมันจะเป็นอักเสบบาดทะยักเนาะนี่แนวติดแผลนี่ก่อนอืม
You okay?
บ่รู้ว่าสิได้เย็บหรือบ่เย็บ แต่คงสิบ่ได้เย็บดอก แต่ย่านมันติดเชื้อนี่แหละ
Mama, Nina on.
ยิ่ง นี่นะอุ่นเหรอ ยิ่งช่วงนี้น้ำพี่น้อง
Nina, Tia, Nina on.
มานี่เนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็รักษาตัวเองไปก่อนพี่น้องค่ะ
Mama, Mama.
ถ้าบองซากันเนาะพี่น้องค่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> ลูกกับพ่อ ลูก
Wait, we did this.
ลูกเห็นเลือดตอนแม่ตาย
What happened there, Mama?
แกะพลาสเตอร์ออก ลูกกับพากันวิ่งหนี
Nana. What happened there?
ลีน่าน่ะเป็นห่วงแม่ มามาอุ่นเหรอลูก
Nina on.
นี่นะอุ่นอกสเหรอ
Ja.
อ๋อโอเคค่ะพี่น้องค่ะแม่ตายไปแล้วเด้อค่ะหนูไปแล้วค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ขอโทษเด้อจ้าที่โซ่เท่า แต่มันปวดอีหลีโอ้ย
He is dangerous.
มามาอุ่นเด้อลูก
Be careful, A I.
ขอบคุณ
Nene, come.
ขอบคุณค่ะ
Come, Nene, come. Da.
มามามาอุ่น
What? What? Oi, oi. Okay.
อ๋อเดี๋ยวโอเค